โอเคนะครับ เราวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่สามารถทำให้เราดูผ่อนคลายดูลงได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เออเสี้ยนตำตีนกูไอ้เหี้ยแล้วกูดันตกตึกด้วยเหี้ยเสี้ยนตำตีน ใครก็ได้ช่วยกูที เสี้ยนตำเตียนกูเตียโอเคอาจจะเห็นว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ผ่อนคลายง่ายก็เหมาะจริงๆนั่นแหละ แต่เหมาะสำหรับคนที่ทำลายตัวเองมากกว่า บรูมีบรูมีอ้า fuck you fuck you fuck you ไอ้เพื่อนเลวมึงผลักกู มึงเอาปืนไปแดกไป เกมนี้มีปืนด้วยนะถ้าใครไม่รู้ มั่ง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 นั่นแหละมึงโดนยิงไปเต็มๆกูยิงตัวเองแม่งเลยปุ้มตามได้เกิดอะไรขึ้นกูตายสี่เวนโอเคเราดูกันเถอะว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าถ้ากูไม่ว่าว่ากูขอไปดูดิเอ๊ะฟักอย่าเอาดัดศพเพื่อนกูดีด่าได้เลย โอ้โอ้น่าจมดินไอ้เหี้ยเกมคำหยาบนี้อาจจะมีนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวจะเปิดคำเตือนมาให้ด้วย ซึ่งคำเตือนจะอยู่ตรงคลิปเลย โอเคเข้าใจนะครับ โอ้ยเหี้ยกูเจ็บได้ไงวะโอ้ยอยากเล่นสไลเดอร์อะไข่กูอีดอกเริ่มมีเริ่มมีเซียชิละอ่าหนักกว่านั้นกูก็ตาย ใช่กูตาย กูตายเพราะหน้าจมดินตายไอ้เหี้ย <laughs> ฮัลโหลเฟลไอ้เหี้ยกูขาโดดโอ้ยไอ้เหี้ยศพศพน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งกันดีกว่า นอนไปกันนอนไอ้เหี้ยกูติดเชื้อเส้นตำตีดเส้นตำตูดเหี้ย ได้เวลาโง่แล้วอ้าอ้ากูรอตกแน่เลย กูกูจะไม่ขำเลยนะ กู ไอ้เดียวมึงมาเดินจมดินเหรอวะมึงเอาปืนมาเด็ก เอาปืนไปเด็ก ศึกยิงปืนและกระโดดถีบไอ้เหี้ย โอเค เงือมีเงือมีบราบรา บรา บราโอเคบรา บรานั่นอะไรเส้นตำตีนแหละ หน้ากูเป็นคนกินเอ็นไป ใจเย็นใจเย็น โลบมีโลมีเซ ชิลเอมี อู้อ้า โอ้ยซนเสา อ้า หัวกู หัวกูอีดาก อ้า อ้า ไอเวน เริ่มมีพู กูจะไม่ว่าเลยนะมันไม่โดนหัวกู อ้าวไอชิมหายกูหลุดเนี่ย มันโดนหัวกู เริ่มมีเริ่มมีเซ ชิเริ่มมีช่วยกูที ช่วยกูกูบินได้กูบินได้ ไอ้เหี้ยไอ้ หัวกู กูโดนหัวตัวเองเต็ม ไม่เราจะมาทดสอบกันว่าเกมนี้มีเอ่อไอ้พวกกฎหลักฟิสิกส์ไหมเดี๋ยวเราลองโดดไป วิ่กฎหลักฟิสิกส์ขั้นที่สอง เราจะไม่มีทางกระดูกหักให้เราถือร่มไป ด้วยระหว่างตกตึก กูเชื่อกฎหลักฟิสิกส์เหี้ยๆอย่างเงี้ยเนี่ย กูจะรอดไหมก่อนอื่น เงื้อมีเงื้อมีงบอ้ากูตายได้ไงวะกูสายยืน อย่างน้อยเสียงยังไม่ได้ตำตีนเออเสียตำตีน ตำตีนเต็มๆเลยแล้วกูเกือบล้มตาย เหี้ย ตำเต็มๆ reset ก่อนไอ้เหี้ยไม่ตำจนกูเจ็บ เอาว่าไงพวกแหว fuck you วิกด โอ้เสา กูอ้าวอ้าวกูเต้นช่วยกูด้วย ได้โปรดช่วยกูทีไอ้ ไอ้ได้โปรดช่วยกูได้โปรดได้โปรด ได้โปรดช่วยกูทีได้โปรด กูถามมาเดียวแล้วกูไปติดตรงนั้นเลยไง ได้โปรดช่วยกูทีได้โปรดได้โปรด เอออย่าเล่นละกูไม่เลิกเล่นละไอ้เหี้ยไม่งั้นอะไรใหม่บรูมีบรูมีเซ she love me boom me boom I what the fuck you เอาใหม่เอาใหม่เอาให้มันติดไปเลย เย้ โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ติด เมื่อกี้กูเกือบตายนะนั่นแหละ ว้ายน่าแหละกูว้ายอ้า ยังไงกูก็ต้องได้เหมือนรอบที่แล้วแล้วกูไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วกูยอมตาย นั่นแหละติดไส้ดอก หัวกู จุดหัวกูเอ้ยเอ้ยมึงอย่า เอ้ยเอ้ยมึงอย่า ฆ่ามึงแน่ไอ้ I'm in love me say she love me do me do me fuck you the fuck man fuck you man the fuck you the fuck you fuck you fuck fuck you fuck you fuck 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 you fuck you fuck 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 the fuck man fuck man do me do me say I she love me ไอ้เหี้ยกูติดกูต้องติดให้ได้ นั่นไงกูติดจนได้ติดแล้วมันติดแล้วแขนเลย สภาพกู มึงดูสภาพกูหน่อย กลายเป็นเลือดดอเลยไอ้กลายเป็นเลือดดอโคตรหัก อย่างน้อยก็ไม่มีเสี้ยนตำตีน เออเออนั่นแหละเสี้ยนตำตีน เสี้ยนตำเตียนบ่อยใช่ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะภาษาทิตให้ดู เออเราจะต้องโดดลงไปแบบเท่ๆแล้วเราจะรอดนะครับถือร่มลงไปแค่นี้เราก็รอดแล้วครับ แค่นี้ เอาเลยมากแค่นี้ โอ้ย โอ้โหหน้ากูจมดินตาย เออ นี่ไงเหยียบศพซ้ำ เอ้ยเพื่อนมึงเป็นอะไรบ่ เพื่อนกูไม่เหลือเลยสักคน อู้ไปเล่นชิงช้ากันดีกว่าชิงช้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 าอาเซียนตับตีน เซียนตำตีนกูอีดา เซียนตำเตียนกู โอเคเราไปดูทดสอบกันนะครับว่าโซ่ของชิงช้านี่มันแข็งแกร่งแค่ไหน เหี้ยแข็งแกร่งมาก โชว์บุรุษกล้ามตัวไปเลย โอ้โห นี่มัน นี่มันอะไรกัน นี่มัน โอ้โห ตัวกู โอ้โห เมื่อกี้กูเกิดอะไรขึ้น คือกูจะไม่ว่านะแล้วกูไม่ตายอะตอนนั้นแหละ ลูก ตัวมันติดบั๊ก โอเคนะครับ ก็ขอกลับสวัสดีกันด้วย แล้วก็บ๊ายบาย